สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับรวมไฮไลท์สรุปผลการแข่งขันศึกวันลุมพินี หกสิบ มาแล้วครับตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแฟนมวยครับแข่งขันที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับ มาติดตามกันนะครับสัปดาห์นี้ผลการแข่งขันแต่ละคู่ครับจะเป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับแฟนมวยครับ เป็นการพบกันระหว่างจูเนียร์แฟร์เทคครับนักชกจากไทยเราครับกางเกงสีขาวครับ จากขอนแก่นครับเจอกับมาซามิมวยญี่ปุ่นครับกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวทครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับ ว่าวันนี้นี่ก่อนชกใครก็มองว่าจูเนียร์เนี่ยวินสบายๆครับ พอต่อยไปต่อยมาแล้วกลายเป็นเจองานเหือดจับอยู่พอสมควรเหมือนกันครับเพราะว่ามาซามินี่แกไม่รู้ไปกินเหล็กกินไหลมาจากไหนครับเดินใส่ไม่ยั้งเลยครับ จูเนียร์พยายามที่จะสกัดการเดินด้วยการเตะเนี่ย ขยับขยับเข้ามาจ้องจ้องรอดักจังหวะสองวางแข้งขวาไป มีสลับ แข้งซ้ายแข้งขวาครับก็ถือว่าเหนื่อยเลยครับวันนี้ทางด้านของจูเนียร์แฟร์เทคครับ สาวแกร่งจากขอนแก่นจากไทยเราครับ มาเจอกับมวยญี่ปุ่นที่พลังเขาเหลือล้นเหลือเกินครับ อาจจะเดินจริงแต่อาวุธเนี่ยเข้าเป้าน้อยครับกลายเป็นทางด้านของจูเนียร์เนี่ย ทำแต้มทำคะแนนได้เยอะกว่าครับครบยกไปแล้วครับ กรรมการรวบรวมคะแนนครับชูมือให้ทางด้านจาก นักชกไทยเราจากขอนแก่นครับจูเนียร์แฟร์เทคครับเอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์สามเสียงนะครับลุยกันต่อคู่ที่สองครับ โทมัสวานครับนักชกจากฝรั่งเศสกับกางเกงสีดำครับเจอกับปานมงคล ซี เอ็ม เอ Academy จากเชียงใหม่ครับมวยไทยรุ่นแคชเวทหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับไปดูฮะวันนี้พอนักชกไทยเจอรูปร่างสูงย่งยาวแบบนี้ ปิดเกมแบบไหนอย่างไรครับ ขวางหน้าหาจังหวะจะฟันศอกไม่ได้ดันออกไปครับต่างเกมกันใหม่ครับ จากนั้นเนี่ยปานมงคลเลงแล้วตัดลำตัวซ้ายขวาขึ้นบนครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่า เหมือนจะงานยากก็ไม่ใช่เหมือนจะงานหินก็ไม่ง่ายจังหวะนี้หมัดขวาโดนเลยหงายเลยครับโอ้โหนี่ครับ หมัดขวาหมัดเดียวนี่เลยครับ โทมัสวานโดนทีนี่หงายปางงางครับยกที่หนึ่งเท่านั้นครับพี่น้องครับโอ้โหนี่ต่อยไปต่อยมาอยู่ดีๆเหมือนจะลุกแต่ กรรมการดูแล้วชักลุกช้าครับ กลายเป็นทางด้านของปานมงคลครับวันนี้นี่ พลิกกลับมาเอาชนะได้ครับ โดยการชนะน็อกครับเปิดตัวไฟแรกคว้าโบนัสไปด้วยครับในไฟนี้ครับ สามแสนห้าหมื่น บาทครับลุยต่อคู่ที่สามของรายการครับ สอนศึกน้อย เอฟ เอ Group ครับนักชกจากอุดรธานีครับพี่น้องขอบนวมสีแดงครับเจอกับเอซากุโอกาซาวาระครับนักมวยจากญี่ปุ่นครับกติกามวยไทยรุ่นแคชเวทหนึ่งร้อย สามสิบสอง ปอนด์ครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยสอนศึกน้อยครับวิ่งตามจนเหนื่อยครับจังหวะนี้เซถลาไปดีว่ากรรมการไม่นับครับยังให้โอกาสมองว่าเป็นจังหวะเสียหลักครับเลยไม่นับครับจากนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะไล่ต้อนแต่ดูว่าเอซากุแกคล่องพลิ้วเหลือเกินครับ ปล่อยไปวิ่งตามไปเตะก็แหมมันเข้าไม่ถึงเตะมันไม่ถึงนะฮะก็เริ่มทำได้ดีในช่วงของปลายยกสองแต่ยกสามก็เนี่ยฮะ มันเข้าไม่ถึงตัวครับเตะไม่ถึงครับสอนศึกน้อยความพยายามสูงครับแต่ว่า แหมเอซากุแก อาศัยความคล่องความเร็วความพลิ้วนั่นแหละครับนี่ฮะหมดยกไปแล้วคะแนนก็ถือว่าค่อนข้างคู่ขี้สูสีครับ คะแนนออกเสียงข้างมากครับชนะสองเสียงเสมอหนึ่งเสียงครับเป็นทางด้านนักชกจากญี่ปุ่นครับเอซากุโอกาซาวาระครับนักชกจากญี่ปุ่นชนะคะแนนไปสองต่ออชนะเสียงข้างมากครับ มาต่อที่คู่ที่สี่ครับเสือคิมสจต้งปราจีนครับนักชกจากจันทบุรีเจอกับเดนิสเดมิคาปูครับนักชกจาก ตุรกีโมร็อกโกครับกติกามวยไทยรุ่นแคชเวทครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์จังหวะนี้โจ๊กตากันแล้วพี่ดวง นี่ครับเป็นเรียกว่ายังเป็นปัญหาอยู่เรื่องของนวมสี่ออนเปิดนิ้วครับ แต่พอทางแพทย์สนามขึ้นมาเช็คแล้วว่า ยังสามารถมองเห็นได้ปกติครับก็เลยอนุญาตให้ทำการแข่งขันต่อครับ จากนั้นเสี่ยคิมก็ขอโทษชุดใหญ่ไปครับ จังหวะยกแรกครับ จากนั้นนี่ก็ช่วงจังหวะที่บวกแลกกันก็มีเสียววับเหมือนกันครับเสือคิมครับ ยกสองนี่จังหวะแลกกันครับกรรมการแม่เหมือนจะซ้ำกรรมการเตือนนิดๆครับ สับมือชกต่อวางแข้งขวาครับตรงนี้ครับจังหวะเสือคิมจุกเหมือนกันดูสีหน้าของเสือคิมครับโดนหมัดซ้ายหมัดขวาตัดลำตัวอาการไม่ดีครับเสือคิมโดนโอ้รอดไม่รอดครับนี่ครับลำตัวมีอาการครับเสือคิมครับเตะเขาได้ครับแต่ว่า ไปโดนหมัดขวาเขาทิ้งเข้าไปที่ลำตัวนี่ออกอาการจุกชัดเจนครับช่วงปลายยกที่ น่าจะเป็นยกที่หนึ่งครับ จากนั้นเนี่ยช่วงยกสองครับพอตั้งเกมได้ก็เริ่มรอดักจังหวะสองใช้หมัดใช้ศอกครับจังหวะนี้เดนิสครับหมัดซ้ายโดนเต็มๆครับหายปังหางเลยครับยกสองดูจังหวะครับหมัดซ้ายนี่ครับ โอ้จะเข้ามาจับตีจะเข้ามาขวางคอเอ่อขวางคอตีเข่าครับ กลายเป็นโดนหมัดของเสือคิมครับโอ้เนี่ยทีมงาน พี เค ครับ ดีใจชุดใหญ่ที่มุมครับนำโดยเสียแขกสมชายเทศรุ่งเรืองครับหัวหน้าทีมงานของ พี เค ครับเป็นเสือคิมครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สองครับพร้อมกับคว้าโบนัสไป สามแสนห้าหมื่น บาทครับลุยต่อคู่ที่ห้าครับ แสงศักดาบอยท่าฉางครับนักชกจากนครพนมครับ ขอบนวมสีแดงกางเกงสีดำครับเจอกับเดชภูผาโชติบางแสนครับนักชกจากตากครับ กติกามวยไทยรุ่นแคชเวทครับหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ครับนี่ครับส่งหมัดขวาไปกรรมการนับก่อนเลยครับจังหวะนี้ยกแรกเท่านั้นครับ เรียกว่าเดชภูผานี่ ตัวสั้นๆกระทัดรัดครับออกอาวุธหมัดได้คล่องพลิ้วเหลือเกินครับดูว่าปิดเกมแบบไหนครับ แสงศักดาโดนแล้วก็ชักอาการไม่ดีครับ ขยับขยับมาหมัดซ้ายหมัดขวาครับนี่ครับโอ้นี่ครับมีเปครับ โอ้แกออกหมัดได้ผิวคล่องเหลือเกินครับดูครับเอารอดไม่รอดครับก้นเตี้ยแล้วครับ แดงศักดาโดนอ่ายังยังยังฉากออกมาได้จังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับแต่ยังไม่พ้นขีดอันตรายครับจนมาโดนช็อตนี้เข้าไปครับ นอนเหยียดเป็นเขียดตากแดดเลยครับจังหวะนี้กรรมการโบกเลยครับ โอ้จบยกแรกเร็วเลยครับวันนี้เดือดจริงๆครับตอนแรกดู fight card ดูเหมือนคู่มวยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ต่อยกันโคตรมันครับเป็นเดชภูผาโชติบางแสนครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่หนึ่งพร้อมโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทครับลุยต่อคู่หกครับ ยอดนำชัยแฟร์เทคครับมวยจากชลบุรีครับเจอกับมเหสวนเอกเมืองนนท์จากอุบลราชธานีครับ กติกามวยไทยรุ่นแคชเวทร้อยสิบห้าปอนด์ครับจบเร็วอีกแล้วครับ เป็นค่ำคืนที่น็อกกันหลายคู่เหลือเกินพี่น้องครับ เบิ้งครับคู่นี้น็อกแบบไหนจังไหนครับ ยอดนำชัยจากชลบุรีเจอกับมวยอีสานจากอุบลราชธานีถือศอกครับหงายเข็งลงไปแล้วครับมเหสวนครับ โอ้นี่ครับไล่แขนอยู่ดีๆเป็นกึ่งหมัดกึ่งหมัดกึ่งศอกดูไม่ทันครับน่าจะเป็นศอกครับฟันเมื่อสักครู่นี้ฮะ แหมวันนี้นี่ยอดนำชัยมามั่นใจเลยครับ จากนั้นมเหสวนโดนหนึ่งนับก็มาโดนหมัดส่งลาสั่งลาจังหวะนี้ครับร่วงคาเชือกครับ ยังครับ ยังเหมือนจะลุกแต่กรรมการดูแล้วว่ายังมีอาการเมาแบบนี้ก็ยุติเลยครับยกแรกอีกแล้วครับโอ้น็อกเดือดจริงๆครับ ศึกนี้ฮะเป็นยอดนำชัยแฟเทคครับมวยชลบุรีครับชนะน็อกได้ในยกที่หนึ่งพร้อมกับ ฟาดโบนัสไปอีก สามแสนห้าหมื่น บาทแล้วครับแหมวันนี้นี่ แจกกระจุยครับสำหรับบอสชาตรีครับวันนี้ไปครับลุยต่อคู่เจ็ดครับแจกไม่แจกจับตาดูครับก้าวไกลชอห้าพยัคฆ์มวยจากชัยภูมิครับยินแดนเมืองอีสานอีกแล้วครับเจอกับสุวิทย์เล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้าจากนครราชสีมาครับมวยเล็กๆรุ่นสตรอเวทครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับ วันนี้นี่ก้าวไกลมั่นใจกว่าเลยครับมีประสบการณ์นวมเล็กนี่มากกว่าครับขณะที่สุวัฒน์สุวัฒน์เล็กนี่มาต่อยไฟแรกโดนแล้วก็มีอาการครับ โอ้ดูครับ รอดไม่รอดครับลูกศิษย์เฮียตีหงายปางงางครับปีนเผาลงไปครับ ยังส่งพิจารณาอยู่ครับว่าสิสู่ต่อบ่ครับนี่ยังกัดฟันขึ้นมาตบมือเอา อีกจักบังบ่กันนะ ยังสู้ต่อไปครับสุวัฒน์เล็กครับ ตอนแรกน่าจะหันชื่อผิดก็ขอให้เป็นคุณนักชกจากนครราชสีมาเป็นสุวัฒน์เล็กครับโดนอีกทีดูจังหวะนี้บวกแลกกันครับ ก้าวไกลบวกศอกครับหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดขวาล้วงกับตัวหมัดขวาอีกทีเอารอดไม่รอดกับสับ มีอาการเอ็นเอียงโอนเอ็นแบบนี้ก็จบเกมเลยหรือไม่ครับเนี่ยยกแรกเท่านั้นครับไปยกแรกอีกไหมครับทีนี้แล้วก็ไปจริงๆด้วยครับ วีดเบ้มลงไปครับกรรมการนับแต่ส่งสีบ่เอาละละหมอนี่เบิ่งส่งนี่ครับหัวปักหัวปั๊มไปแล้วครับ ยังมีอาการเซครับเซแบบนี้กรรมการสูบ่สูบ่บ่ติ่งขิงกับไปกลับบ้านจะหำเอ้ย จบยกที่หนึ่งครับ ก้าวไกลชอห้าพยัคฆ์ครับมวยชัยภูมิครับกำปั้นทุบบังแต่ มวยจากนครราชสีมาจอดป้ายยกแรกเท่านั้นครับรับโบนัสไปอีกครับ สามแสนห้าหมื่น บาทครับสำหรับก้าวไกลเอาสามารถชกดูพลังยังเหลือเออปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บโอ้โหปาดโถพูดนี่พูดนะเอาพอละพอละคนพักเมื่อยนั่นแน่โอ้ไม่ธรรมดาครับสุดยอดจริงๆครับอ่ะไปลุยต่อคู่แปดครับ ขุนพลน้อยสอสมหมายครับน้องชายบังสันเสกสรรเอาขวัญเมืองครับมวยจากนครศรีธรรมราชครับเจอกับสองฝั่งโขง เอฟ เอ กรุ๊ปจากหนองคายกติกามวยไทยครับรุ่นแคชเวทหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ครับวันนี้น้องชายเสกสรรครับต่อยแรกๆดูมั่นใจแต่ไปพลาดโดนจังหวะสวนมาจังหวะนี้ครับม้อยลงเลยครับดอกนี้ตึ้งนี่แหละมัดขวาก็เตะเข้าไปข้างครับก้นกีตั้งกระป๋องก็เท่าไปดอกนี้อืมยังลุกขึ้นมาแต่ขาเริ่มแกว่งอยู่ดิโอ้ดูครับ ยังยังยังไหวครับเนี่ยขุนพลน้อยครับจากนั้นนี่สองฝั่งโขงยังไงครับจะปิดเกมได้ไม่ได้ครับนี่ยกที่ หนึ่งนะครับ ได้นับแปดไปแล้วครับตู้เดี๋ยวอาการไม่ดีครับขุนพลน้อยครับนี่ครับ พยายามครับพยายามที่จะพยายามที่จะกัดฟันต่อสู้เอาให้จอด รอดยกที่หนึ่งไปให้ได้ครับนี่ครับจะบวกจะแลกแต่อาการเป๋เหลือเกินครับขุนพลน้อยครับ โดนแล้วมีอาการโดนแล้วมีแกว่งโดนแล้ว balance ตัวไม่ดีครับแบบนี้กรรมการก็จ้องอยู่ครับ จับแปลไม่จับแปลแต่ว่ายังผ่านยกหนึ่งไปได้ครับเหลือเชื่อครับจากนั้นเนี่ยนะฮะพอยกหนึ่งโดนนับแปดครับนี่ครับเอ็นไปเอียงมาเป๊ไปเป๊มาเหมือนจะรอดแร่ไม่รอดจนสุดท้ายกรรมการก็จนยุติเลยครับ โอ้โห จบไปครับ แต่ดูช็อตดราม่าจังหวะนี้พี่เลี้ยงครับตบบังแต่อีกที่หนึ่งครับนี่ครับนี่โบะเข้าไปอีกดอกหนึ่งครับยังบ่พอได้ต่อยท้องอีกดอกหนึ่งสีหน้าย่างเข้ามามุมบ่พออีกเบิ้งพี่น้องปุ๊บนี่ดราม่าในโลกโซเชียลว่าตบทำไมอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ สุดท้ายเพราะตบนี้หรือเปล่าเลยไม่ได้โบนัสครับเป็นทางด้านของสองฝั่งโขงชนะน็อกยกสองแต่โบนัสแห้วไปครับแหมหลายคนก็งงว่าทำไมไม่ได้ผมกับโบหูคือกันครับมาต่อที่รองคู่เอกครับคู่เก้าครับโฟกัสแอสซันป่าตองครับมวยเหนือเชียงใหม่ครับเจอกับคัมแบ็กทีเคยุทธนาจากนครราชสีมาครับ กติกามวยไทยรุ่นแคสเวทร้อยสามสิบปอนด์ครับจับตาเบิ้งให้ดีพี่น้องจบเร็วในมวยคู่นี้ครับประทันโดนครับสาดแข้งตึงที่กันทีเดียวครับจุกหักห้ามออกกระบองครับเบิ้งน้องพี่น้อง ขยับขยับมาโฟกัสตัวบอสลำตัวครับดูครับทั้งคู่นี้เปิดตัวไฟแรกครับที่วันลุมพินีครับอยากจะได้โบนัส สามแสนห้าหมื่น มีคนได้แน่แต่จะเป็นใครจับตาดูจังหวะต่อจากนี้ให้ดีครับโฟกัสขยับขยับจดจดจ้องจ้องหาช่องจะเตะจงมาจวบบอกจังหวะว่างแข้งซ้ายเต็มตีนกับมอยลงค่าแข้งครับปึ้ง จุกสารเพื่อน จังหวะที่อาจจะต่อยแล้วไม่ได้เกร็งครับจังหวะนี้บิดเกลียวลงไปเลยครับโอ้โฟกัสแข้งซ้ายหนักจริงๆครับวันนี้ครับ โอ้ดูครับ สุดยอดครับโฟกัสแอสสันป่าตองครับ เกือบสมมติมันเหยียบหัวเขาแล้วนี่ก็ได้ หากออกกระหม่องครับดูครับจุกจริงๆครับโฟกัส โอ้โหเกือบไปครับเกือบโอ้โอ้โอ้เอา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 ละเอาละเอาละตัดไปภาพของอื่นซะเป็นทางด้านโฟกัสแอสสันป่าตองครับ ปิดเกมยกแรกครับชนะไปแล้วก็เอาโบนัสมาด้วยครับ สามแสนห้าหมื่น ครับปิดท้ายที่คู่เอกของรายการครับสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งครับนักชกจากจังหวัดมหาสารคามครับเจอกับฤทธิเดชสอสมหมายครับจากศรีสะเกษครับ มวยถิ่นอีสานน้ำกันครับฟาดปากกันในพิกัดน้ำหนักร้อยสามสิบสองปอนด์พี่น้องเบิ่งดูสุริยันเล็กโตเข้าไปตักเข้าไปอีกดิสับไปมาบาดนี่เอานวลอึ๊บ สับอีกทีโอ้สุริยันต่อยหมัดนี้ล่วงเลยครับฤทธิเดชครับยกแรกนี่ต่อยไม่โดนพอยกสองนี่มาได้หมัดขวาหมัดนี้ครับเกมพลิกเลยครับ โอ้ ตอนแรกดูมาเหนืออยู่ดีๆแท้ๆครับฤทธิเดชสอสมหมายครับ สุริยันเล็กนี่ต่อยหกไฟแกผัดมีทั้งแพ้ทั้งชนะแต่โบนัสนี่ได้ทุกไฟครับดูว่าไฟที่เจ็ดจะได้ต่อเนื่องหรือเปล่าครับจับตาดูให้ดีครับแต่ก็พยายามครับพยายามที่จะปิดเกมให้เร็วที่สุดครับเพื่อสร้างสถิติให้กับตัวเองครับรับโบนัสให้ได้เป็นไฟที่ที่เจ็ดติดต่อกันครับ แต่ผู้ที่จะให้คำตอบบนเวทีนั่นคือฤทธิเดชสอสมหมายรายนี้ครับแต่อาการชักเริ่มไม่ดีแล้วครับโดนรัวโดนยำตอนนี้กลายเป็นมาม่าอืดเละไปหมดแล้วครับ สับโอ้วันนี้สุริยันและแกบาคล่องเหลือเกินครับ หมัด โอ้โดนโลนเยอะครับแต่ยังกัดฟันอยู่ได้ครับเหลือเชื่อจริงๆครับฤทธิเดชครับสับศอกเอา มาบังดูฮึบโอ้โดนอีกแล้วครับสับอีกที่ฤทธิเดชพยายามที่จะตั้งป้อมแลกคืนมาซ้ายไม่โดนครับสับไป ขวางขวางขวางยัดเข่าขวามากรรมการแกะแยกออกมามาตั้งเกมกันใหม่ครับช่วงปลายยกแล้วฮะ ก็ถือว่าหัวจิตหัวใจเกินร้อยแต่การเข้ามวยของฤทธิเดชวันนี้หลวมไปหน่อยครับจนมาจังหวะโดนอีกทีจังหวะนี้ครับ พยายามซีทีโดดที่กระโจนเข้าไปครับโดดไปโดดมาไปถือกำปั้นก็ฟาดปากก็ไม่ทีหนึ่งถือนับอีกทีนี้พี่น้องยกสามครับยกแรกอ่ะยกสองเนี่ยเสียหนึ่งนับยกสามมาเสียอีกหนึ่งนับไปไกลแล้วครับตอนนี้สถานการณ์จะชนะได้ต้องน็อกอย่างเดียวครับทางด้านของฤทธิเดชแต่ ไม่น่าจะน็อกได้ครับเพราะว่าดูแล้วว่าร่างกายการ balance ตัวมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพอโดนบ่อยๆสุดท้ายครบยกจนได้ครับ ไม่มีการน็อกเกิดขึ้นครับมีแต่นับสองนับเป็นของสุริยันเล็กที่ได้ไปครับสุดท้ายแล้วครับคะแนนออกเอกฉันท์ครับเป็นทางด้านของสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งครับ โชคจากมหาสารคามครับที่ชนะคะแนนไปครับแต่ว่าคู่นี้เนี่ยได้โบนัสทั้งคู่ครับคนละ สามแสนห้าหมื่น บาทนั่นเท่ากับว่าสุริยันเล็กครับรับโบนัสติดต่อกันเป็นไฟที่เจ็ดรวมเฉพาะโบนัสเนี่ยนะฮะของสุริยันเล็กนี่ฟาดไป สองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทโอ้สุดยอดนี่ไม่รวมค่าตัวนะครับทั้งหมดสิบคู่ครับน็อกกันไปเจ็ดคู่ครับ แจกโบนัสวันนี้รวมทั้งสิ้นนี่สองล้านแปดแสนบาทครับแฟนมวยครับนี่คือผลการแข่งขันของนักชกไทยครับในศึกวันลุมพินี หกสิบ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ไปด้วยก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ